คนร้าย สาม คนพร้อมปืน บุกเข้าไปปล้นของกลางภายในสำนักงานป่าสงวนแห่งชาติจันทบุรีที่ สิบสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี อย่างอุกอาจ และยังทำร้ายเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้รับบาดเจ็บ สอง นาย เจ้าหน้าที่ป่าไม้เล่าว่า คนร้ายทั้ง สาม คน สวมหมวกไหมพรมอำพรางใบหน้า ขับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน พร้อมอาวุธครบมือ บุกเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่เข้าเวรรักษาการจนได้รับบาดเจ็บ สาม นาย พร้อมมัดมือมัดเท้านำตัวเข้าไปขังอยู่ในห้องน้ำ จากนั้นได้ขนไม้พยุงขึ้นท้ายกระบะ และงัดห้องสำนักงาน ตัดกุญแจตู้เอกสาร ขโมยปืนลูกซองไปด้วยอีกสองกระบอก ก่อนขับรถหลบหนีไปอย่างลอยนวล พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุน
เมื่อคืนมีคนร้ายสามคนนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่า
ร้ายราย
หลังเกิดเหตุได้นำกำลังชุดสืบสวนสอบสวน และชุดพิสูจน์หลักฐาน เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เก็บวัตถุพยานหลักฐาน เบื้องต้นพบว่าไม้พยุงของกลางกว่า หกร้อย ท่อน ถูกคนร้ายปล้นไปกว่า สิบ ท่อน มูลค่าของกลางกว่า ห้าแสน บาท พร้อมเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ เพื่อป้องกันคนร้ายย้อนกลับมาปล้นของกลางอีก ซึ่งตำรวจจะติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่กล้าบุกมาปล้นของกลางในสถานที่ราชการโดยเร็ว